นิทานก้อมเรื่องยาวิเศษ เรื่องนี้ก็บ่ตลกโฮกโปกห้าอีหยังมากมายดอกเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาอืมต่างเบิ่งอีสานบ้านเฮาไปซั่นละบรรยากาศยามแล้งยามแห้งยามหนาวนี่ละปลายหนาวที่เขาแล้งนี่ละโอ้ยแล้งคักแล้งแน่ผู้อยู่บ้านอยู่ซองก็หาอยู่หากินไปตามวิถีของอีสานบ้านเฮานี่ละอืมตักขี้ย่างจูดขี้ย่างขายแน่ ยามกลางเว้นก็นัดกันไปเล่นน้ำเล่นในแน่แต่แล้วกลางด่างกลางม่องตึกเหไปซะแล้วอืมผู้คนมักกินปลากินกุ้งกินหอย ผู้มักกินแนวอื่นก็ไปแนวอื่นกันละพวกมักกระปอมกระแปมหา หนูหาหยังกินไปซะละน้ำทงน้ำทาอืมยามมือมันว่างมันเถอะไปนัดกันไปแล้วเสี่ยวกับหมอนี่ก็เลยอืมเขาเสียขาวได้กันเราก็เป็นคนบ่พ่อบัดใดดอกอืมที่บ้านว่าเอิ้นว่าบ้าบ่พ่อปวดอะนะลังเที่ยก็เว้ารู้เรื่องทั้งซื้อทั้งหาก็บ่ได้เลี้ยนน้ำเขาดอกอยู่น้ำหมาน้ำแมวไปซะแล้วเบิ่งเบิ่งหมาหมาหมากูหมากูมันไล่สัตว์ ลัดป่าพะนะอืมเราว่า หมาเราก็สองสามตัวบุเด้ ผ่านได้อล่ะไว้บ่ต้องห่วงได้บักไล่แห้งคักได้น่ะแต่โอ้มันเก่งอีหลีเนาะหมามึงเนาะโอ้ยนั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วโอ้ยบักห่านี่แห้งเก่งนี่เนี่ยพะนะได้กระแตบ่ได้สามสี่ตัวผู้ตัวเดียวพะนะปั๊บปั๊บน้ำเอาเฮาพะนะมาแล้วแล้วก็ลูกก่อนแล้วบาดดิ ถือหนังกระติก ผู้มูผู้หนึ่งละย่างน้ำกลนถือบ่วงข้องกระปอมเออถ้าได้พ่อก้อยพ่อหยังเข้าป่าได้ละมันจังมีโฮมเนี่ยเอาลงทงมันบ่มีโฮมหาโฮมยากว่าซั่นเสี่ยวกับหมอก็ว่ากันไปแล้วหายิงกระปอมโอ้ นั่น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 กูยิงได้บาดนี่พุ่นนะอย่าอย่ายิงอย่ายิงอย่าคล้องเอาจังบ่เจ็บบ่ตายวะนะอืมว่าแล้วผู้หมูผู้หมอน่ะกะคล้องเอากระปอมมันบ่ทันขึ้นสูงตัวเนี่ยพุ่นนะ กระปอมก็ลายอยู่ได้อละมื้อนั้นพอได้คล้องพอได้หาอยู่ว่าต่อไป หมาก็บ่หมาวนว่าซั่นเด้หมาก็เลยจักบ่ว่าวนหยัง เจ้าของนั่นไปหมามันก็แล่นก่อนแล้วพอดีเฮา หมาเว้า ท้องเท่าแล้วก็โอ้กระป๋อมเอา ข้าวเดียวมันเพียกไปใส่ละบาดนี่แต่เนาะบ่เห็นหามันดอกมันเร็วคักตัวนี้พุ่นนะเผื่อข้าวเดียวเพียกปั๊บหายวิบปั๊บไปเลยบ่เห็นเลยพุ่นนะ ไปใส่วะนั่นโอ้ขึ้นไปตอนแรกละล่ะคือพุ่นนะไปแล้วแล้วย่างไปวังไม่อีกบัน ก็ได้หลายเด้ล่ะโดนเติบพุ่นเด้เป็นสมองพุ่นละ ว่ากันยาไปได้ยินแต่เสียงหมาฮ้องว่าเฮ้ยหมาเอิ้นตอนนั้นแม่ท่าน หมาเอิ้นนี่มันเห็นอย่างนี้เนี่ยมันเห็นกระแตคักๆแบบนี้ท่าน เขาเลยพากันย่างย่างไปนะเอาเลยลูกเอาเลยพ่อใหญ่พี่บ้านะ หมาแล้วก็พานสมซื้อตัวละบักวันไส้เด้เนี่ยเออคือหมาเล่าปานซื้อคนใส่วันไส้ก็ใส่พะนะ หมาก็ฮ้องยิงๆอยู่ฮะอืมคันแม่นมันขึ้นต้นไม้ได้มันขึ้นแล้ววันต่อมาก็ดิ้นก็ดันอยู่หันแล้วมันก็คือจังสิมีหยังล่ะเราจับต้นไม้สั่นเฮียแล้วก็แล้วบ่เห็นหยังแลนบ่เห็นกระเตะกระลอกแลนกระปอมก็บ่มี บ้ามันเป็นจังไดเจ้าเด้ว่าซั่นจับต้นไม้อยู่ก็มิดอิ่มซิมมานี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยหามันก็โอ้ยมันกูล้มตายแล้วนี่นะหมาก็ห้องหมาบาดเลยฮะ ไหนน่ะถีบมันจักบาทกันน่ะพะน่ะ อืม มิดจัดบ่ได้ยังพากันไปนั่งอยู่ห่มไม้พุ่นแล้วบาดดิ เรามีเหียมีแห้งจักว่าจะเข้าเบิ่งกันน่ะหมอมันได้ละโอ้หลายกันตัวเหลี่ยมว่าแต่โอ้สบายแล้วเข้าป้าเมียว่าซั่น อืม ฮอดยามเมียก็ไป มันฮ้อนเนาะก็เลยพากันไป นั่งเซาไปแห้งอยู่ แถวตีนฟ้านั่นล่ะ อืม โอ้ พ่อใหญ่บ่แม่นธรรมดาตอนนี้ เฮ็ดเหล้าบ่พอปานใดเราก็ได้อยู่ดิมีแนวเรียนได้เล่าคน เดี๋ยวสิเฮ็ดให้มันหลับให้เบิ่งเด้อให้มันนอนหลับลูบท้องให้มันกอมมันนิ่งกันหน่อยมันน่ะนะพะนะ ว่าแล้วเราก็เอามือลูบท้องกระป๋อมเนาะเรามักโซ่เด้อืมลูบไปลูบมากระป๋อมก็นอนหลับแล้วบาดนี้อืมจะสู้เด้อกันสู้มันตื่นแลนหนีโลดเด้เด็กพะนะอืมเอามันคือเฮ็ดได้ว่ะข้าวนึงเอามือเคลียร์ตื่นว่าซั่นอืม กระป๋อมก็ลุกพ่ออ้อขึ้นมาเดี๋ยวโอ้ แน่นอนไว้พะนะใส่กันนะกระป๋อมท่านว่าแล้วก็กระป๋อมมาดมผู้เสียวหอมหอมนี่นี่หมอพะท่านบะมันมาสีหอมจะมากูดมเบิ่งกันนะพะท่านอืม มาแล้วแล้วก็ดมเบิ่งโอ้ เอา หอมบ่บ่บ่เห็นหอมเลยว่ะโอ้ตัวกูตัวนี้พะท่านโอ้ยมึงอย่าเฮ็ดว่าเป็นเนาะมันนี่กูเทศให้ท่านได้ใส่จวดโลดว้ายท่านหามึงไอ้พะนะ โอ้ย นั่งไปนั่งมาผู้เสียวก็เห็นขี่กระต่ายว่ะดิ อืม ตัวพ่อใหญ่พี่บ้าเด้อว่าดิขี่กระต่ายขี้ห่าอืมกระต่ายขี่ขี้ห่านี่หายากแท้ๆดินี่พะนั้นธรรมดาดิเป็นยาวิเศษดิเนี่ยพะนะอืม ผู้ใดได้กินที่เป็นเศรษฐีอายุมันขวัญเงินผู้ต่างว่าแต่เนาะบาทนี่เนาะท่านโอ้ยได้เมียงามพร้อมแล้วดิไปให้กูกินซะเป็นหยังพะนะบ่ได้บ่ได้ดอกกินผู้เดียวเขาห้าน่ะก็ทำตาแพงนี่บาทดิพ่อใหญ่พี่ว่าก็จะแข่งจะกินบ่ได้บ่ได้บ่ได้อันนั้นเฮาเฮากินได้ผู้เดียวเที่ยวนาตัวจังกินเฮ้ยเฮ้ยเที่ยวนี้เฮากินเดียวนาตัวจังกินเป็นหยังเนาะพะนะเอาพะนะเอากินซะพะนะพะนะอืม ว่าแล้วก็โยนขี้กระต่ายใส่ปากอับหลดโอ้ หามันก็ผู้เสียวแล้วโอ้ขวัญตายอยู่บาด <laughs> มึงตัวกูว่าบาดดิฮะปากคาดิบ่ได้อ้า เรื่องจีหักว่าดิใครอยู่มันบ่เหม็นปานไหน <laughs> อ่ะจบนิทาน ยาวิเศษ